โอ้บึกบักกันทั้งนั้นเลย เจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ของผมตัวดึงนี่10 11 12นะ
10 11 12ดึงมาจากหลังบ้านนะครับ <laughs> พยายามดึงนอนตื่นสายเมื่อคืนแห้งไปหน่อยก็เลยดึง กระชุดกระชากลากถูมา ธนพลนาคประดิษฐ์นะครับอดีตดาวซันโวก็ลงสนาม ให้กับ16รวมพลังปีกายนี้ไปไหนไม่ทราบ พอปีกายไปเล่นรวมใจ ปีนี้เสริมทัพโดย หลายคนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจนามเทือง เสริมให้กับ16รวมพลัง นะครับ แล้วก็ยังมีสิทธนันท์กำลังสอน นี่ก็ ดึงมาจากที่นอนเหมือนกัน เอาละครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็น แน่ สั่งด้วยเช็คเวลาด้วย นี่แหละครับกัปตันทีมที่ดี ต้องรอบคอบแล้วครับรอบคอบ ธัญกร วางขวางแล้วจังหวะนี้ยิงเลยครับยิงเลยโอ้ วันเฉลิมได้ทำท่ายึกยักเหมือนกันครับผู้รักษาประตูของ6+4นะครับ สีม่วงนี่6+4วันนี้ หรือว่าปีนี้น่าจะดูเบลอๆไปผมไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยดี ก็ต้องบอกไว้เป็นการออกตัวนะครับ ปีนี้ น้ำมันคอยจะท่วมอยู่เรื่อยนะครับ ออโต้ลูปท่วมมากไปเดี๋ยวหัวเทียนบอดอีก <laughs> ก็อย่าไปซีเรียสครับอย่าไปซีเรียสกับผมเลยนะครับเว้นวรรคให้สักคนธนพลนาคประดิษฐ์ให้ไปป้ายเข้าในมา แล้วจังหวะ มีโอกาสไหมครับ ธนพล โอ้โหลูกนี้ พยายามยึกยักดึงจังหวะสิตนันกำลังสอนครับผู้เล่นของ16รวมพลังหมายเลข7ตั้งป้อมบอลมันไม่พุ่งไปข้างหน้าแล้วครับเลยเสียจังหวะไปนิดนึง ปีนี้บอกว่าเมื่อปีกลายเสียฟอร์มไปแล้วปีนี้จะรักษาฟอร์มไว้สำหรับแชมป์เก่า6+4 ก็ใช่ย่อยครับเนี่ยอดีตแชมป์เอาละครับนี่แหละครับตัวผู้เล่นแหม่ สิริพลปานพรมครับ เจ้าดำ หักเหชีวิตแล้วครับ หักเหชีวิตไปรู้สึกว่าปีนี้ทำมาหากินเข้มแข็งมากขึ้น แต่ก็อดไม่ได้แล้วครับในเมื่อมีศึก ลูกหนังที่ตัวเองชอบก็ยังคงไว้ หลายๆคนเลิกลาไป แต่ ดูแล้วอย่างเช่นไพรัตน์ต้นสกุลนี้ก็ยังอยู่กับวงการนี้นะครับ ธนพล ให้บอลมาตรงกลางยังได้อยู่ครับ16ลงพลังขวางเลยครับลูกนี้ แล้วเป็นจังหวะ ไหลขึ้นไปไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ สิริชัยพระวงศ์ ให้บอลมา16ลมพลังได้บอลเอาบอลมาที่หมายเลข10แล้วจ่ายบอลทะลุขึ้นไป ณัฐพลยกเข้าไปใน เอาบอลลงพื้น ธนพล จ่ายแทงทะลุขึ้นไปครับจังหวะนี้พลิกตัวได้ไหมแล้วไหลยิงลูกนี้โอ้โหจังหวะนี่แหละครับคือการประสานงานที่ดีนะครับเมื่อตัวเองพลิกไม่ได้ก็ต้องให้เพื่อนยิงซ้ำเข้าไปอย่างนี้แหละครับ ขยับขึ้นนำ6+4แล้วครับตอนนี้16รวมพลัง ล็อกหลบครับนี่เสือร้ายนะครับเสือเท่า ธัญกรต้องตามครับ ธัญกรกับธนพล ค่อยๆเคาะกันออกมาครับแหม โดนเกี่ยวครับโดนเกี่ยวจังหวะนี้ธนพลนาคประดิษฐ์ ของ16รวมพลังครับได้ฟาวล์ โอ้แทงยาวครับลูกนี้แล้วป้ายเข้าในเข้ามือผู้รักษาประตูครับวันเฉลิมสิริวัฒน์ของ6+4สาดโด่งเข้ามา แล้ว เจ้า โอ้โหลูกนี้แม่ครับวอลเล่เลี้ยวซ้ำอีกทีหนึ่งไม่โดนครับมืดโอ้โหอีกทีก็ไม่ได้ครับธัญกรข้อสัง ขำเอวเลยนะครับสำหรับทางด้านไพรัตน์ต้นสกุลบอกได้ยังไงได้ยังไง แม่คานช่วยไว้ครับ สิริพลปานพรมยังโชว์พิษสงไม่ได้ครับพิษสงนี่เหลือลาย เอาแล้วครับ บิ๊กแมตช์คู่นี้ยิงอีกแล้วโอ้ จับบอลแรกแล้วบอลสองโน้มตัววอลเล่ลูกนี้ข้ามคานครับ สิริพลปานพรมยังมีแรงอยู่ครับ เดี๋ยวอีกสัก2ลูกหรือ3ลูกนี่ แรงยิงก็จะอ่อนลงแล้วครับ <laughs> คาดว่า 1-0ครับ16 รวมพลังขยับนำยังไว้ใจไม่ได้ครับ ปลดล็อกได้ก่อนโดย16รวมพลังครับ1ประตู ยังไม่ ออกครับแล้วจ่ายบอลเข้ากลางมาที่ธัญกรข้อสั่งของ6+4 6+4ล็อกบอลได้แล้วเคาะจังหวะนี้ให้ดูเท้าซ้าย ให้ไปริมเส้น ยังครองบอลอยู่ครับเซตบอลขึ้นมา ไม่รู้จะจ่ายใครเหมือนกันครับออกมา ยกเจ้าหลบไปแล้วใช้ความแข็งแกร่งพาบอลไปข้างหน้าโอ้โหบอลไปแล้วแต่มันช้าไปจังหวะนี้ธนพลนาคประดิษฐ์ต้องยอมทำเสียฟาวครับเพื่อหยุดผู้เล่นของ6+4กระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษเกือบถึงเหมือนกันนะครับ โอ้ เล่นกันแบบไม่ต้องหายใจหายคอเลยนะครับ เปิดเกมเข้าใส่กันทั้งสองทีมตอนนี้เกมจะเปิดมากขึ้นแล้วครับเพราะว่า6+4เป็นฝ่ายตาม หญิงกดไปหน้าประตูแม่บอลไม่ฉลับครับ หมายเลข4หมายเลข5ครับ มันหยัด ใจกระสัน บังบอลให้ออกไปครับ แล้วเป็นคอร์เนอร์คิกของ6+4ครับ ไม่ได้ครับอ่านได้แต่ <laughs> เขียนไม่ได้ วางเข้ามาโอ้โขกสะบัดออกมาครับ แล้วกระโดดยกมาสวย ยังได้อยู่ครับ ธนพลเลื้อยแล้วจ่ายออกมา แล้วยกจังหวะนี้โอ้โหแฉลบไปแฉลบมาแล้วก็ไม่เหลือครับ แม่จังหวะนี้ ยิงได้ทุกตัวแล้วครับขึ้นไป3คนนี่ยิงได้ทุกตัวจริงๆ16รวมพลังขยับขึ้นไปอีกแล้วครับ เป็น2-0เจ้าหน้าที่สกอร์ครับรับสินบนไปแล้วกรุณาทำหน้าที่ของท่านให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ไพรัต ขึ้นไม่ได้ก็ต้องคืนฝากไว้ก่อนแล้วครับ ค่อยๆเล็มไปเรื่อย ด้าน6+4แล้วลองวางยาวๆครับชิปไปหน้าประตู โขกตั้งเข้ามา โอ้วืดไปหมดแล้วครับ ยังได้อยู่ที่16รวมพลัง แล้ว สุดตัวจริงๆครับ ยืดมาเอาบอลยังไงก็ไม่ถึงครับ สิริพลปานพรม ผู้ชมก็ ขยับหุ้มเข้ามาหุ้มเข้ามาตอนนี้รู้สึกอบอุ่นขึ้นเยอะนะครับเมื่อเช้านี้รู้สึกหลงเหลงเหลือเกิน หลงเหลงไม่มีคนดูก็ไม่เล้าใจแล้วครับตอนนี้ธนพลนาคประดิษฐ์ขวางบอลออกไป แทงบอลเลียดแล้วแต่งจังหวะฝากไว้แย่ยังช่วยกัน แซะไว้ได้ครับ6+4แม่ให้ช้าไปนิดครับ6+4ยังได้ แล้วเล่นจังหวะนี้เร็วขึ้นมาโอ้โหเจตนาดีครับแต่ว่ามันเบาไปหน่อย แล้วยังช่วยกันไม่ได้ไหลมา คลึงแล้วจ่ายมา โยกขยับแม่สเต็ปข้อเท้าดีครับ สิตนันออกไปที่ธนพลนาคประดิษฐ์ ธนพลคืนหลังครับ คืนหลังไปที่หมายเลข5ของ16ลมพลัง ยังได้บอลอยู่ครับ แล้ววางขวางไปดีครับจังหวะนี้ยืนอยู่ว่างๆ ตอนนี้ได้โชว์แล้วครับสำหรับทางด้าน16ลมพลังโยกโยกแล้วใช้ตัวบัง ไปเองครับ ออกบอลไปที่ว่าง คืนกลับ ตั้งต้นกันใหม่ครับ16ลมพลัง ธนพล ณัฐพล ยังเซตบอลอยู่ครับ เกมมันยังขึงๆจังหวะเปิดเกมเข้าใส่ยังไม่มีก็ยังไม่รีบร้อนแล้วครับธนพลดึงบอลหลบ ยังได้อยู่ครับ ณัฐพล แล้วแม่ลูกนี้เข้าชาร์จอย่างแรงเลยนะครับ หมายเลข7สิตนันกำลังสอน บอลออกหลังไปครับ อยากเห็นพาณิชย์ อยากเห็นพาณิชย์เดี๋ยวได้เห็นครับเดี๋ยวได้เห็น วันนี้ไม่มีใช่ไหม
มีคู่ที่สองวันที่5 นี้คู่ที่สองวันที่5
สิตนัน ของ16ลมพลัง ธนพล
ไม่มี วันนี้พาณิชย์เสียงไม่ดังแล้ว
เล่นกันแบบชนิดที่เรียกว่า ทีมเวิร์กแล้วครับเคาะบอลกันไปมา แล้วลงยิงเข้าไปวันเฉลิมต้องออกแรงปัดครับ ปัดให้บอลออกหลังไป ต่างป้อมแล้วครับณัฐพลโอ้โหลูกนี้แม่ มึน ฮะ มีอะไรเกิดขึ้นครับ บอลสองลูก
จอม เก็บเลยลูกนี้
<laughs> เริ่มเกมเข้าไปใหม่ครับพยายามจะพาบอลไปเหมือนกันแล้วเป็นบอลของ6+4ครับ บัญญัติ ของ6+4ครับ หมายเลข5บัญญัติใจกสัน พยายามจะพาบอลขึ้นไปครับ ก็เสียตำแหน่งก็ต้องกลับไปรักษาตำแหน่งที่เดิมครับ6+4แล้วครับ มานพขันทีทัพหมายเลข11ของ16ลมพลัง ยิงลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับ6+4แล้วเป็นจังหวะโอ้ย6+4หมดไปทำอะไรอยู่เหมือนกันไม่รีบฉกฉวยจังหวะ ยังรองบอลไม่ได้ครับเก็บบอลได้สิริพลปานพรม ไหลเลียดๆขึ้นไป ที่ธัญกร ไม่มีจังหวะแม่ช่องมันไม่มีครับแล้วตอนนี้ power play ขึ้นมาบ้างแล้วครับแม่ เนี่ยเล่น power play <laughs> power play ท่านรอง <laughs> แปลว่าเปิดเกมเข้าใส่ power ก็คือเปิดนะครับ โอ้ ลมหัวกุดนะครับลมหัวกุดไม่ต้องตกใจพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องตกใจลมหัวกุด โอ้โหโดนหวดตรงนี้ยกล้อเลยครับธนพล แม่โดนลมยกล้อโดย เต้นแล้วครับโอ้โหเต้นรับไว้ก่อนรับไว้ก่อนโอ้ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นนี่นะครับ ประธานสมบัติ ไม่ได้แล้วละแกได้แค่ดูเต้นก็เอาเถอะปีนี้แกเกี่ยงโน่นเกี่ยงนี่แล้วกัน ผมไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้กับนักเรียนดูแลทีมไม่ค่อยมี <laughs> ข้อมูลจากคุณบรรจบ ข้อมูลมันลอดออกมาผ่านดาวเทียม ปากดีเป็นสีแก่ปากคุณ จะได้ฟรีคิกครับสิตนัน ของ16รวมพลัง มันได้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 2-0 เหรอ2หรือ3 2เนาะ ธัญกรข้อสั่งต้องกวาดบอลออกมาครับ แม่เนี่ยครับเก่ายังเอาบอลลงพื้นได้ดีทราบข่าวว่าไปซ้อมหญ้าซ้อมที่สนามหญ้าเทียมประจำแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกหรือเปล่าใช่เนาะ ครับ <laughs> ช่วยผมจำด้วย หลงลืม แก่แล้วปีหน้าก็รับเบี้ยแล้ว